สายฝนโปรยปรายลงบนถนนเล็กๆของหมู่บ้านชานเมืองกรุงเทพลมหนาวพัดกระทบกลิ่นดินชื้นและใบไม้ที่หล่นเต็มทางเท้ารถมอเตอร์ไซค์สัญจรผ่านสร้างเสียงน้ำกระเซ็นขึ้นเป็นจังหวะสลับกับเสียงฝีเท้าของคนที่รีบเดินกลับบ้านกล่องพัสดุกล่องหนึ่งถูกวางอยู่บนถนนหน้าอพาร์ตเมนต์เก่าๆสีซีดมีรอยเปื้อนน้ำฝนและกระดาษสกปรกติดอยู่กับมุมกล่องผู้ส่งพัสดุยืนก้มลงมองกล่องนั้นด้วยมือที่เริ่มสั่นเล็กน้อยใบหน้าของเขาปรากฏร่องรอยความเหนื่อยล้าความหวังและความกังวลในเวลาเดียวกัน เขาคือคนส่งพัสดุหนุ่มผิวคล้ำและร่างกายแข็งแรงจากการเดินทางตลอดวันเสื้อเปียกชื้นจากฝนและกระเป๋าสีดำที่สะพายเต็มไปด้วยใบเสร็จและกล่องเล็กๆอีกหลายใบแต่กล่องนี้กลับต่างออกไปไม่ใช่แค่ของทั่วๆไปมันคือสิ่งที่เขารู้ว่าต้องส่งด้วยความระมัดระวังที่สุดความตั้งใจเล็กๆในหัวใจทำให้เขายืนอยู่ตรงนี้ท่ามกลางฝนพรำและลมเย็นที่กัดปลายแขน ด้านหน้าประตูอพาร์ตเมนต์ผู้หญิงสูงวัยในชุดเรียบง่ายก้าวออกมามองกล่องที่เขาถือด้วยสายตาที่ไม่พอใจทันที เสียงรองเท้าแตะกระแทกพื้นดังตอกย้ำความรู้สึกที่อึดอัดพัสดุในมือเขาถูกยื่นไปยังเธอแต่ใบหน้าของผู้หญิงกลับตึงเคร่งราวกับกล่องนี้มีพิษภัยซ้ำร้ายเสียงคำพูดที่ตามออกมาทำให้เขาตกใจ ไม่เอาฉันไม่รับ คำพูดนั้นดังเกินไปสำหรับถนนแคบๆที่ถูกฝนโปรยปรายเสียงฝีเท้าคนเดินข้างๆและเสียงรถที่กระเด็นน้ำฟังแล้วเหมือนเบาลงขณะที่เขาพยายามอธิบายด้วยน้ำเสียงเรียบๆใจเขาเริ่มเต้นแรงหัวใจเหมือนถูกบีบแน่นด้วยแรงลมและฝนที่ซัดเข้ามา นี่พัสดุส่งจากคนในครอบครัวของฉันนะครับชื่อผู้ส่งมือเขาสั่นเล็กน้อยขณะชี้ไปที่กล่องที่เปียกน้ำฝนชื่อผู้ส่งที่เขาอ่านออกในใจคือชื่อคนที่เขารักที่สุดคนที่อยู่ไกลเกินจะมองเห็นแต่ก็อยู่ใกล้ในหัวใจเสมอ ผู้หญิงเงียบไปชั่วขณะลมพัดผ่านประตูทำให้ผมของเขาปลิวตามสายฝนกลิ่นใบไม้เปียกและดินชื้นลอยมาเต็มจมูกความรู้สึกผิดผสมกับความหวังสั่นสะเทือนอยู่ภายในเขาใบหน้าของผู้หญิงสะท้อนแสงจากหลอดไฟเก่าๆบนผนังเธอยกยิ้มบางๆแบบลับๆเหมือนกำลังพยายามอ่านใจเขาแต่ยังคงลังเล เขาพยายามก้มลงมองกล่องอีกครั้งมือเย็นและเปียกน้ำฝนซึมเข้ามาผ่านกระดาษบางๆเส้นผมติดหน้าผากทำให้เขาต้องยกมือปาดความอับอายผสมความหวังเหมือนกระแสไฟที่แล่นผ่านนอกเสียงฝนกระทบหลังคาโลหะดังเป็นจังหวะคงเหมือนเวลาที่เขาต้องอดทนรอคำตอบ บางคนที่เดินผ่านมองมาด้วยความสงสัยบางคนพูดกระซิบเบาๆผ่านสายตาเหมือนตอกย้ำความรู้สึกผิดที่เขารู้สึกอยู่แต่เขายังคงนิ่งมือที่ถือกล่องเกร็งเล็กน้อยใจเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนเขารู้ว่ากล่องนี้ไม่ใช่แค่ของแต่เป็นสัญลักษณ์ของความผูกพันความอดทนและความรักที่ไม่ถูกมองเห็น ฝนยังคงตกลงมาเป็นสายบางๆลมพัดเย็นเขายืนอยู่ตรงนั้นราวกับโลกหยุดหมุนมีเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่ดังชัดกลิ่นใบไม้ชื้นและฝุ่นบนถนนกระจายเต็มอากาศทำให้เขารู้สึกว่าทุกวินาทีคือการรอคอยที่ยากจะทน ผู้หญิงยกยิ้มอีกครั้งยกมือเล็กๆชี้ไปที่กล่องอย่างเงียบๆแต่ก็เต็มไปด้วยความหมายน้ำตาเล็กๆเริ่มไหลที่มุมตาเขาไม่ใช่เพราะความอับอายแต่เพราะความเข้าใจในความสัมพันธ์และความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกล่องเล็กๆใบนี้ เขายืนนิ่งจ้องไปที่กล่องขณะที่ฝนยังคงพรำเสียงรถและฝีเท้าผ่านไปเบาลงราวกับเวลาหยุดอยู่ตรงนี้โลกทั้งใบเหลือเพียงเขาผู้หญิงและกล่องที่เป็นตัวแทนของความหวังความอดทนและความรัก แสงจากหลอดไฟเก่าๆสะท้อนบนพื้นปูนเปียกเงาของเขาและกล่องสาดยาวตามผนังกลายเป็นภาพที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของคนส่งพัสดุที่ไม่ได้เพียงส่งของแต่ส่งหัวใจส่งความคิดถึงและส่งความอ่อนโยนที่รอคำตอบจากใครบางคน ทุกวินาทีที่ยืนนิ่งนั้นเหมือนการหายใจอย่างระมัดระวังมือที่เปียกจากฝนยังคงเกาะกล่องแน่นเขารู้แล้วว่าชื่อบนกล่องไม่ได้เป็นเพียงตัวอักษรแต่เป็นสะพานที่เชื่อมเขากับความหวังและความสัมพันธ์ที่ยาวนานและในสายฝนพรำเช่นนี้เขาเรียนรู้ว่าแม้โลกจะเย็นชาความรักและความอดทนยังคงอบอุ่นในหัวใจมนุษย์เสมอ เสียงฝนเริ่มซาลงเหลือเพียงหยดเล็กๆที่กระทบหลังคาและพื้นถนนเปียกปอนแต่ใจเขากลับร้อนรุ่มคนส่งพัสดุยังคงยืนตรงหน้าประตูนั้นมือเกร็งกล่องแน่นพยายามหาคำพูดที่จะไม่ทำลายความหวังที่มีอยู่เพียงน้อยนิด พี่ช่วยรับหน่อยครับเสียงเขาแผ่วเบาแต่สั่นสะท้านด้วยความกังวลกล่องในมือเหมือนหนักขึ้นทุกวินาทีราวกับแบกความรู้สึกทั้งหมดของคนที่ส่งมาจากใจ ผู้หญิงสูงวัยหันมามองเขาอีกครั้งคราวนี้สายตาของเธอเต็มไปด้วยความเข้มงวดรอยย่นบนหน้าผากลึกขึ้นเสียงลมพัดใบไม้กระทบหน้าต่างทำให้บรรยากาศรอบตัวเหมือนถูกกักขังในความเงียบเขาก้าวใกล้เพื่อยื่นกล่องแต่เธอส่ายหน้าแรงๆไม่เอาฉันไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นน้ำเสียงเธอเข้มแข็งแต่สั่นเล็กน้อยเหมือนพยายามปกป้องอะไรบางอย่าง เขากลืนลงลึกรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายตรงหน้าตัวเองใบหน้าร้อนเผามือสั่นและหัวใจที่เต้นแรงไม่ต่างจากเสียงฝนที่เพิ่งหยุดตกความหวังเพียงเสี้ยวเดียวเหมือนกำลังลอยหายไป ผมแค่ของจากครอบครัวครับชื่อผู้ส่งอยู่ตรงนี้เขายกกล่องขึ้นชี้ไปที่ชื่อเขียนด้วยลายมือคุ้นเคยเหมือนกำลังบอกเธอว่าในนี้มีความหมายมากกว่าของชิ้นหนึ่ง ผู้หญิงถอนหายใจลึกเธอหยุดยืนมองกล่องที่เปียกชื้นน้ำตาเธอเริ่มซึมที่ขอบตาแต่ยังคงกล้ำกลืนความรู้สึกไว้ในใจเสียงนาฬิกาเก่าจากห้องด้านในดังตอกย้ำความเงียบทำให้ความอึดอัดยาวนานขึ้นเหมือนเวลาเคลื่อนช้า แล้วทำไมต้องส่งมาให้ฉันด้วย เธอถามเสียงแผ่วราวกับกำลังสู้กับความทรงจำเก่าๆที่ไม่อยากเจอ เขาก้มลงเล็กน้อยปาดหยดฝนจากหน้าผากก่อนตอบผมเขาอยากให้พี่รับแค่นั้นครับ คำตอบเรียบง่ายแต่หนักแน่นความจริงใจในเสียงเขาสะท้อนถึงความรักและความผูกพันที่แทบล้อนอกแต่เธอเหมือนถูกพายุอดีตซัดเข้าเต็มแรงน้ำตาที่ซ่อนอยู่เริ่มหยดลงบนมือที่กุมกล่องแน่นเสียงหัวใจเขาดังราวกับดังอยู่ในโลกทั้งใบ เขาเห็นรอยย่นบนหน้าผู้หญิงแววตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความทรงจำที่เจ็บปวดเธอยังคงลังเลสายฝนที่ซาลงแล้วไม่สามารถชะล้างความทรงจำเก่าที่กดทับใจเธอไว้ ฉันไม่แน่ใจว่าพร้อมรับหรือเปล่าเสียงเธอสั่นเบาๆราวกับใบไม้ที่ปลิวไปตามลม ความเจ็บปวดและความละอายแทรกเข้ามาในใจเขาน้ำตาเริ่มคลอเบ้าแต่เขายังคงยืนตรงพยายามทำใจสงบท่ามกลางฝนที่เพิ่งหยุดเสียงรถและฝีเท้าที่ผ่านไปเหมือนเงียบลงทั้งหมดเหลือเพียงเขาเธอและกล่องที่เป็นตัวแทนของความสัมพันธ์และความผูกพัน ทันใดนั้นเธอยกมือขึ้นแต่ไม่ได้หยิบกล่องทันทีกลับลูบปากค่อยๆเหมือนพยายามกลั้นน้ำตาและชะงักอยู่ที่หน้ากล่องดวงตาของเธอสั่นเล็กน้อยชื่อผู้ส่งสะท้อนอยู่ในใจเธอเหมือนแสงไฟเล็กๆกลางความมืด เขาสังเกตเห็นรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าของเธอเงาที่ทอดลงบนพื้นเปียกจากฝนเป็นราวกับสัญญาณของความหวังแม้ความลังเลจะยังมีอยู่แต่เขารู้แล้วว่าครั้งนี้กล่องไม่ได้เป็นเพียงพัสดุมันเป็นสะพานเชื่อมระหว่างหัวใจสองดวง เธอหันมามองเขาอีกครั้งน้ำตาเริ่มไหลเบาๆเธอเอื้อมมือสั่นๆมาจับกล่องมือเย็นแตะมือเขาเพียงเล็กน้อยความอบอุ่นแผ่ซ่านใจเขาเหมือนแสงอาทิตย์ยามเช้าผ่านม่านฝน ได้ฉันรับเองเสียงเธอแผ่วเบาแต่หนักแน่นความตึงเครียดทั้งวันเหมือนละลายไปกับน้ำฝนเสียงนาฬิกาเก่าดังตอกย้ำเวลาใหม่เสียงลมพัดใบไม้ร่วงกระทบพื้นทำให้โลกทั้งใบดูเหมือนสงบลง เขายิ้มเบาๆแม้จะยังมีน้ำตาซึมที่มุมตาใบหน้าของผู้หญิงก็เปลี่ยนจากความเข้มงวดเป็นความอบอุ่นความเศร้าเจือปนด้วยความรักและความเข้าใจโลกเล็กๆตรงหน้าพวกเขากลายเป็นภาพสะท้อนของความอดทนความหวังและความรักที่ไม่ถูกมองเห็น ฝนหยุดสนิทแล้วแต่ความอบอุ่นในหัวใจยังคงอยู่กล่องเล็กๆในมือเธอไม่ใช่เพียงสิ่งของแต่เป็นตัวแทนของความผูกพันความเข้าใจและบทเรียนแรกของความอดทนและความรักในชีวิต หลังจากที่กล่องถูกยอมรับพัสดุที่ส่งมาด้วยความหวังไม่ใช่เพียงสิ่งของอีกต่อไปมันกลายเป็นสะพานเล็กๆที่เชื่อมระหว่างสองใจแต่ชีวิตไม่ได้ง่ายดายเหมือนกล่องที่ถูกวางลงตรงหน้าประตูฝนที่เพิ่งหยุดตกทิ้งความชื้นให้ถนนแคบๆของชุมชนดูเย็นชืดเหมือนกับความสัมพันธ์ที่ยังเต็มไปด้วยรอยร้าวและคำถามที่ไม่มีคำตอบ ชายหนุ่มเดินกลับไปยังรถมอเตอร์ไซค์พยายามรวบรวมความสงบหลังจากหัวใจเต้นรัวกล่องในมือผู้หญิงคือภาพสะท้อนความอดทนและความรักที่เขาอยากรักษาแต่สายตาที่เธอมองกลับเต็มไปด้วยความลังเลทำให้เขารู้ว่าเส้นทางนี้ยังมีอุปสรรค วันต่อมาเขายังคงต้องเดินทางไปส่งพัสดุหลายกล่องแต่ในใจกลับติดอยู่ที่บ้านหลังนั้นทุกครั้งที่เสียงฝีเท้าเขาก้าวเข้าใกล้ประตูความทรงจำและความรู้สึกที่ผสมปนเปกันกลับมาอีกครั้งกล่องทุกชิ้นในรถไม่ใช่เพียงพัสดุแต่เหมือนบรรทุกความหวังของผู้ส่งและความอดทนของผู้รับ บางครั้งเขาหยุดรถใกล้บ้านหลังนั้นมองผ่านรั้วไม้เก่าใบไม้ที่ปลิวตามลมดูเหมือนสัญญาณของความเงียบและรอคอยเสียงนกร้องเจอความเศร้าในเช้าวันที่ยังคงเย็นชืดแต่เขาไม่อาจถอนสายตาได้ ผู้หญิงเองก็ไม่ง่ายนักหลังจากรับกล่องเธอกลับไปนั่งที่ระเบียงมองออกไปยังถนนที่เปียกน้ำฝนเงาสะท้อนจากแสงแดดยามเช้าผ่านกิ่งไม้ทอดลงบนพื้นไม้เก่าเธอเอื้อมมือไปลูบชื่อบนกล่องอย่างไม่เต็มใจแต่กลับรู้สึกถึงความอบอุ่นบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เวลาและความคุ้นเคยทำให้เรื่องราวยิ่งซับซ้อนชายหนุ่มยังคงต้องพบกับลูกค้าหลายรายหลายครั้งเขาเห็นรอยยิ้มแต่หลายครั้งก็ต้องพบกับสายตาเหยียดหยามการถูกปฏิเสธไม่รับของทำให้หัวใจเขาหนักอึ้งเหมือนฝนที่ยังไม่หยุดตกเต็มใจ ในระหว่างนั้นเขาเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งเล็กๆจากบ้านหลังนั้นเงาของผู้หญิงที่ปรากฏอยู่หน้าต่างมุมหนังสือเก่าในห้องกระถางต้นไม้ที่เริ่มมีดอกใหม่ชิ้นเล็กๆเหล่านี้เหมือนบอกเล่าเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ภาพสะท้อนของชีวิตที่ไม่ได้ง่ายดายแต่เต็มไปด้วยความอดทน วันหนึ่งขณะที่เขากำลังส่งพัสดุในซอยแคบๆเสียงฝีเท้าของผู้หญิงตามมาจากหลังบ้านเสียงเรียบๆแต่แฝงความกังวลกล่องวันนี้เธอส่งเสียงทักทายแววตายังคงเต็มไปด้วยความลังเลแต่ก็มีประกายบางอย่างที่ทำให้เขาหัวใจพองโต เขายื่นกล่องให้เธอด้วยรอยยิ้มบางๆแต่สายตาของเธอไม่อาจหลบไปจากเขาทั้งสองยืนนิ่งอยู่สักครู่กล่องไม่ได้มีเพียงน้ำหนักของของข้างในแต่หนักด้วยความรู้สึกที่พวกเขายังไม่กล้าเอ่ยออกมาเสียงนาฬิกาเก่าจากบ้านข้างๆดังขึ้นเป็นจังหวะช้าๆเหมือนเตือนให้รู้ว่าทุกวินาทีมีค่า หลายวันผ่านไปชายหนุ่มเริ่มสังเกตว่าผู้หญิงทำงานบ้านอย่างช้าๆแต่ตั้งใจเธอเริ่มออกมารดน้ำต้นไม้จัดโต๊ะไม้เก่าและบางครั้งก็ลูบกล่องที่วางอยู่บนม้านั่งเธอเริ่มเปิดใจเล็กๆให้ความอบอุ่นนั้นซึมเข้ามาแม้จะยังไม่พูดอะไรแต่การกระทำเล็กๆนั้นชัดเจนกว่าคำพูดใดๆความลึกลับในบ้านเริ่มเผยเงาเล็กๆเขาพบว่ามีภาพถ่ายเก่าจดหมายลับและกล่องไม้ที่ถูกเก็บไว้อย่างดีความรู้สึกสงสัยและความอยากเข้าใจชีวิตของผู้หญิงทำให้เขาหยุดคิดไม่ใช่เพียงเรื่องการส่งพัสดุแต่เป็นการเรียนรู้ชีวิตของคนที่อยู่เบื้องหลังประตูบานนั้น บางครั้งเธอเอื้อมมือมาจับกล่องด้วยมือสั่นๆราวกับกลัวว่าความทรงจำเก่าจะหลุดลอยไปความอบอุ่นที่แผ่เข้ามาในใจเขาทำให้เขารู้สึกว่าครั้งนี้ไม่ได้ส่งเพียงของแต่ส่งความเข้าใจความเชื่อใจและความหวัง วันหนึ่งเขาพบว่ามีกล่องหนึ่งที่ผู้หญิงไม่ได้เปิดทันทีรู้สึกถึงแรงต้านที่ซ่อนอยู่ภายในเธอเพียงวางมือบนกล่องเบาๆก่อนหันหน้าไปมองสวนเล็กๆหลังบ้านดวงตาเธอแฝงความคิดถึงและความเสียใจบางอย่างเขารู้ทันทีว่ากล่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแต่เป็นเรื่องของอดีตที่เธอยังไม่พร้อมจะเปิดเผย โลกของเขาและเธอค่อยๆประกอบเป็นจังหวะที่ซับซ้อนทั้งความหวังความสงสัยความเจ็บปวดและความอดทนทุกการส่งกล่องทุกสายตาที่พบกันกลายเป็นบทเรียนชีวิตเล็กๆที่สอนให้เขาเข้าใจความอ่อนแอและความเข้มแข็งในเวลาเดียวกัน ฝนตกหรือแดดออกไม่สำคัญอีกต่อไปสิ่งสำคัญคือหัวใจของทั้งสองที่เริ่มรับรู้ถึงกันและถึงแม้เรื่องราวจะยังไม่จบแต่ทุกครั้งที่กล่องถูกวางลงมันเป็นเหมือนการส่งสัญญาณว่าแม้ความเจ็บปวดจะยังอยู่ความหวังยังไม่สิ้นและความเชื่อใจเริ่มงอกงามช้าๆในหัวใจของคนสองคน เช้าวันหนึ่งฝนเพิ่งหยุดตกฟ้าสีเทาอ่อนยังคลุมฟากฟ้าเหมือนโลกกำลังหายใจช้าๆชายหนุ่มจอดรถมอเตอร์ไซค์หน้าบ้านหลังเดิมกล่องในมือหนักไปด้วยความคาดหวังและความกังวลที่ซ่อนอยู่ในทุกฝีเท้าเขาเคาะประตูเบาๆเหมือนกลัวว่าจะรบกวนความทรงจำที่แสนเปราะบางของผู้หญิง ประตูไม้เปิดออกช้าๆเธอยืนอยู่ตรงนั้นแววตาเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจแต่ก็มีประกายบางอย่างเหมือนแสงแดดยามเช้าที่ลอดผ่านหน้าต่างไม้เก่าเข้ามาในบ้านกล่องวันนี้หนักกว่ากล่องก่อนๆแต่ไม่ใช่เรื่องของน้ำหนักมันเต็มไปด้วยความจริงที่ยังไม่ถูกเปิดเผย กล่องวันนี้มีจดหมายด้วยค่ะเสียงเธอสั่นเล็กน้อยเธอเอื้อมมือยื่นให้เขาอย่างระวังราวกับกลัวว่าความจริงที่อยู่ในนั้นจะทำลายสิ่งที่ทั้งสองค่อยๆสร้างขึ้นมา เขารับจดหมายด้วยมือสั่นๆเปิดอย่างระมัดระวังตัวอักษรที่เขียนด้วยลายมือเก่าชวนให้เขาหยุดหายใจบนกระดาษแผ่นนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกความเสียใจและคำขอโทษจากใครบางคนที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่สิ่งที่ทำให้เขาน้ำตาซึมคือชื่อผู้ส่งที่คุ้นเคยเป็นชื่อผู้หญิงตรงหน้าที่เขาเห็นทุกวัน ชายหนุ่มมองเธอด้วยตาเบิกกว้างเธอพยักหน้าเล็กๆแววตาเปล่งประกายความเจ็บปวดและความจริงที่ซ่อนอยู่มาเนิ่นนานแต่ก็มีความหวังปนอยู่ด้วยเสียงนาฬิกาเก่าดังขึ้นเป็นจังหวะช้าๆเหมือนเวลาที่รอให้หัวใจเข้าใจเรื่องราวทั้งหมด จดหมายเล่าเรื่องราวในอดีตของเธอความลับที่เธอต้องเก็บไว้เพราะกลัวการตัดสินของสังคมเรื่องราวของครอบครัวที่แตกสลายการเสียชีวิตของคนรักและการต้องแบกรับความเจ็บปวดเพียงลำพังมันทำให้ชายหนุ่มรู้ว่าเหตุผลที่เธอปฏิเสธไม่รับของแต่ละชิ้นนั้นไม่ใช่เพราะความเย็นชาแต่เป็นเพราะความกลัวและความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ภายใน แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างไม้ท่าบนหน้าจดหมายเหมือนใช้แสงสว่างให้ความจริงถูกเปิดเผยเขายืนอ่านจดหมายอย่างเงียบๆใจเต็มไปด้วยความเห็นใจและความเข้าใจความอดทนของเธอชัดเจนมากกว่าคำพูดใดๆและความเจ็บปวดของเธอก็กลายเป็นบทเรียนสำคัญในใจเขา เธอหลับตาลงสักครู่ลมหายใจสั่นๆเหมือนปล่อยสิ่งที่เก็บไว้มาเนิ่นนานออกไปกล่องไม้และจดหมายกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อใจและครั้งนี้ชายหนุ่มเข้าใจว่าภารกิจของเขาไม่ใช่เพียงการส่งพัสดุแต่คือการเป็นพยานให้กับความเจ็บปวดความหวังและความกล้าหาญของเธอ หลังจากนั้นเขาเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในบ้านเงาของเธอไม่ยืนนิ่งอยู่ที่เดิมอีกต่อไปเธอเริ่มจัดกระถางต้นไม้และล้างฝุ่นบนชั้นไม้เก่าความเงียบของบ้านไม่ใช่ความโดดเดี่ยวแต่เป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยาเสียงน้ำไหลจากก๊อกเก่าดอกไม้ที่เริ่มผลิบานและแสงแดดที่ลอดหน้าต่างเข้ามาล้วนเป็นสัญญาณของความหวังที่ค่อยๆกลับมา วันนั้นเมื่อเขากลับออกไปจากบ้านเสียงประตูไม้ปิดลงเบาๆแต่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมันเหมือนสัญญาณบอกว่าความจริงถูกเปิดเผยและความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเติบโตนั้นมีรากลึกพอจะทนต่อพายุชีวิตที่ยังมาไม่ถึง ความลับที่ซ่อนมานานทำให้เขาเข้าใจหัวใจของผู้หญิงมากขึ้นทุกกล่องที่ส่งไปไม่ใช่แค่ของแต่เป็นสื่อกลางของความเข้าใจความอดทนและความเชื่อใจที่กำลังงอกงามเส้นทางของเขาและเธอไม่ได้ง่ายดายแต่ตอนนี้มีจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทั้งสองพร้อมเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดและเปิดใจ เสียงฝนโปรยปรายเบาๆจากฟากฟ้าแผ่วๆกลายเป็นจังหวะช้าๆของชีวิตที่สอนให้เขาและเธอรู้ว่าแม้ความเจ็บปวดจะยาวนานและลึกซึ้ง ความหวังและความเข้าใจสามารถงอกงามได้ทุกเมื่อ ค่ำคืนหนึ่งฟ้าครึ้มและลมพัดแรงฝนเริ่มกระหน่ำเหมือนโลกกำลังระบายความเจ็บปวดออกมาชายหนุ่มยืนอยู่หน้าบ้านหลังเก่ากล่องพัสดุอีกใบยังอยู่ในมือแต่คราวนี้หัวใจเขาหนักไปด้วยความกังวลมากกว่าเดิม เสียงฟ้าร้องก้องในหัวใจเขาเอง ประตูไม้เปิดออกเธอยืนอยู่ตรงนั้นสายตาของเธอเปล่งประกายความวิตกกังวลและความเจ็บปวดเธอสั่นเล็กน้อยฝ่ามือเย็นชื้นจากฝนยื่นมารับกล่องแต่เขารู้ว่าครั้งนี้ไม่ใช่แค่การรับของแต่เป็นการเผชิญหน้ากับความจริงและความรู้สึกที่ทั้งสองเก็บไว้ ฉันไม่แน่ใจว่าจะเปิดมันได้เสียงเธอสั่นจนแทบแตกเป็นเสียงเขาก้าวเข้ามาใกล้ยืนอยู่ข้างเธอลมหายใจปะทะกันเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนทุกหยดฝนที่ตกลงบนพื้นดินราวกับเป็นจังหวะของหัวใจที่รอการยอมรับ เขาเปิดกล่องด้วยมือสั่นๆภายในมีของเล็กๆน้อยๆแต่สำคัญที่สุดคือจดหมายเก่าที่พับไว้อย่างเรียบร้อยเขาเห็นชื่อของเธอบนซองจังหวะหัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะระเบิดความเงียบของบ้านถูกแทนที่ด้วยเสียงฝนที่กระทบหลังคาและเสียงน้ำไหลจากรางไม้เก่า เธอหลับตารู้สึกถึงความกลัวและความเศร้าที่ซ่อนอยู่มากว่าใครจะเข้าใจเขาเอื้อมมือไปจับมือเธอเบาๆแต่มั่นคงเหมือนส่งสัญญาณว่าเขาอยู่ตรงนี้จะไม่ทิ้งเธอไปไหน จดหมายถูกเปิดอ่านเสียงของอดีตดังก้องอยู่ในหัวใจเธอเรื่องราวของครอบครัวที่แตกสลายการสูญเสียความผิดหวังความเจ็บปวดที่ต้องเก็บไว้เพียงลำพังทุกคำที่อ่านเธอสั่นเครือน้ำตาไหลลงบนฝ่ามือของเธอและเขาพร้อมกัน ฉันไม่รู้ว่าจะให้อภัยตัวเองได้หรือเปล่าเสียงเธอสั่นน้ำตาผสมฝนที่เปียกผมและเสื้อ เขากดมือเธอแน่นขึ้นความอบอุ่นส่งผ่านไปยังหัวใจที่เหน็บหนาวของเธอเขาไม่พูดอะไรมากเพราะบางครั้งความเงียบและความเข้าใจมากกว่าคำพูดใดๆฟ้าผ่าแวบหนึ่งส่องแสงสว่างชั่วคราวบนใบหน้าเธอเผยให้เห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหวังความเสียใจถูกระบายออกมาพร้อมกับสายฝนและความอ่อนแอไม่ใช่ความอับอายแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยา เขากอดเธอไว้น้ำตาของทั้งคู่ปะปนกันเสียงฝนบนหลังคาและลมพัดแรงราวกับโลกกำลังร่วมร้องให้กับพวกเขาหัวใจที่เคยปิดตายเริ่มเปิดรับความจริงและความรักที่แฝงอยู่ในทุกความเจ็บปวด คืนฝนพรำครั้งนั้นพวกเขาไม่ต้องพูดอะไรมากทุกสิ่งที่ค้างมานานถูกปลดปล่อยออกมาในสายลมและเสียงฝนกล่องพัสดุกล่องแห่งความลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของการยอมรับการให้อภัยและความเชื่อใจที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ เช้าวันต่อมาแสงแดดลอดผ่านหน้าต่างไม้เก่าละอองฝนยังเกาะอยู่บนใบไม้หน้าบ้านเธอยิ้มเล็กๆเป็นครั้งแรกน้ำตาแห้งไปบ้างแต่ความอบอุ่นยังคงอยู่กล่องพัสดุที่วางอยู่บนโต๊ะไม้เก่าไม่ได้เป็นเพียงของแต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าความอดทนและความรักสามารถก้าวผ่านความเจ็บปวดที่ลึกที่สุดได้ เสียงนาฬิกาเก่าดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอเสียงน้ำไหลจากรางไม้และกลิ่นฝนบนดินทุกสิ่งราวกับประกาศให้รู้ว่าโลกยังหมุนต่อไปและความหวังยังไม่สูญหาย ชายหนุ่มและเธอเดินไปพร้อมกันในบ้านเงาอ่อนๆของพวกเขาเลื่อนไปบนพื้นไม้เก่าพวกเขามองตากันโดยไม่ต้องพูดอะไรความเข้าใจและความอบอุ่นเติมเต็มหัวใจทั้งสองความเจ็บปวดที่ผ่านมาไม่สูญเปล่าแต่กลายเป็นสะพานเชื่อมความรักและความเชื่อใจ ทุกกล่องพัสดุทุกจดหมายทุกการปฏิเสธที่ผ่านมากลายเป็นบทเรียนที่สอนให้พวกเขารู้จักการให้อภัยและความเข้าใจความเจ็บปวดไม่ได้ทำให้พวกเขาอ่อนแอแต่กลับทำให้หัวใจเข้มแข็งขึ้นและทำให้ความสัมพันธ์ที่เริ่มจากความสงสัยค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคง ฝนหยุดแล้วฟ้าเปิดโล่งดวงอาทิตย์แรกของวันทาบแสงอ่อนๆลงบนบ้านเก่าและกล่องพัสดุบนโต๊ะไม้เสียงนาฬิกาเก่าและน้ำไหลจากรางไม้กลายเป็นดนตรีเบาๆของชีวิตที่กลับมาเคลื่อนไหวความเข้าใจและความรักที่เกิดขึ้นในคืนฝนพรำกลายเป็นแรงผลักดันให้ทั้งสองพร้อมเผชิญโลกด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง หลังจากคืนฝนพรำชีวิตเริ่มกลับสู่จังหวะใหม่บ้านไม้เก่าเต็มไปด้วยแสงแดดอ่อนๆละอองน้ำฝนยังเกาะอยู่บนใบไม้กลิ่นดินชื้นลอยเข้ามาในห้องทำให้หัวใจอบอุ่นชายหนุ่มและเธอเริ่มทำสิ่งเล็กๆร่วมกันกล่องพัสดุที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความเจ็บปวดตอนนี้กลายเป็นเครื่องเตือนใจถึงความเข้าใจและความหวัง เธอเปิดร้านชาเล็กๆข้างบ้านบรรยากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นชาอ่อนๆและดอกมะลิที่วางบนโต๊ะไม้เก่าเสียงน้ำร้อนที่ต้มในกาน้ำดังก้องเป็นจังหวะสงบชายหนุ่มช่วยจัดของในร้านทั้งสองพูดคุยและหัวเราะอย่างอ่อนโยนความรู้สึกเก่าๆที่เคยเป็นความเจ็บปวดค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่น วันหนึ่งมีเด็กชายตัวเล็กๆเดินเข้ามาในร้านแววตาเต็มไปด้วยความสนใจและความอยากรู้อยากเห็นเธอยิ้มให้และยื่นชามะลิเขาเด็กชายหยิบชาเข้าปากและหัวเราะเสียงใสชายหนุ่มมองภาพนั้นด้วยความสุขลึกๆความเงียบสงบของร้านชาและเสียงหัวเราะของเด็กชายกลายเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่เริ่มใหม่ ช่วงบ่ายแสงแดดอ่อนๆทาบลงบนพื้นไม้เก่าเสียงลมพัดใบไม้ร่วงลงบนหลังคาบ้านเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสงบเธอหยิบกล่องพัสดุเก่าขึ้นมาเปิดดูอีกครั้งมีจดหมายเก่าที่ไม่ได้อ่านจบกลิ่นกระดาษเก่าและหมึกลอยมาแตะจมูกเธอยิ้มอ่อนๆและเริ่มอ่านออกเสียงให้ชายหนุ่มฟังเรื่องราวของครอบครัวความอดทนและการให้อภัยกลายเป็นบทเรียนที่ทั้งสองสามารถแบ่งปันกับผู้อื่น เวลาผ่านไปพวกเขาตัดสินใจจัดกิจกรรมเล็กๆในชุมชนแจกชามะลิและชาร้อนให้กับผู้สูงอายุและเด็กๆเสียงหัวเราะและคำขอบคุณเต็มไปทั่วบริเวณร้านชาเล็กๆของพวกเขากลายเป็นศูนย์รวมของความอบอุ่นและความรักชายหนุ่มมองรอยยิ้มบนใบหน้าผู้อื่นน้ำตาแห่งความสุขไหลออกมาอย่างเงียบๆในตอนเย็นแสงแดดอ่อนๆผ่านหน้าต่างไม้เก่าเผยให้เห็นภาพถ่ายเก่าๆของครอบครัวบนชั้นวางไม้ภาพเหล่านั้นทำให้ทั้งคู่ระลึกถึงอดีตและความเจ็บปวดที่เคยผ่านมาแต่ตอนนี้ความทรงจำเหล่านั้นไม่ได้ทำให้พวกเขาหมดหวังแต่กลับกลายเป็นแรงผลักดันให้พวกเขาสร้างชีวิตใหม่ด้วยความรักและความเข้าใจ เธอนั่งลงบนเก้าอี้ไม้เก่าชายหนุ่มนั่งข้างๆจับมือเธอเบาๆกลิ่นชาและดอกมะลิอบอวลอยู่รอบตัวเสียงลมพัดและใบไม้กระทบหลังคาเป็นดนตรีเบาๆของชีวิตใหม่พวกเขามองตากันโดยไม่ต้องพูดคำใดน้ำตาแห่งความสุขไหลรินออกมาความเงียบสงบและความเข้าใจเติมเต็มหัวใจทั้งสอง วันต่อมาพวกเขาได้รับจดหมายจากผู้สูงอายุในชุมชนที่เคยช่วยเหลือพวกเขาจดหมายขอบคุณและคำชมเชยเต็มไปด้วยความจริงใจพวกเขายิ้มให้กันความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความร่ำรวยหรือชื่อเสียงแต่คือการสร้างความอบอุ่นและความเข้าใจให้กับคนรอบตัว ในเดือนต่อมาชุมชนจัดงานเล็กๆเพื่อเชิดชูผู้ที่สร้างความดีเธอและชายหนุ่มถูกเชิญขึ้นเวทีพวกเขามองออกไปเห็นรอยยิ้มของเด็กๆและผู้สูงอายุเสียงปรบมือเต็มไปด้วยความเคารพและความรักหัวใจทั้งสองเต็มไปด้วยความอบอุ่นพวกเขารู้ว่าชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ความรักและความเข้าใจสามารถสร้างความสุขที่แท้จริงได้ เย็นวันหนึ่งแสงสุดท้ายของพระอาทิตย์ทาบลงบนบ้านไม้เก่าเสียงนาฬิกาเก่าและน้ำไหลจากรางไม้ยังคงดังเป็นจังหวะสงบทั้งคู่ยืนอยู่หน้าต่างมองออกไปยังชุมชนที่เต็มไปด้วยชีวิตและความสุขพวกเขาไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะสายตาและรอยยิ้มสื่อสารทุกสิ่งน้ำตาไหลรินอีกครั้งแต่เป็นน้ำตาแห่งความสุขและการเยียวยา ความทรงจำเก่าๆกล่องพัสดุจดหมายและความเจ็บปวดที่ผ่านมากลายเป็นบทเรียนอันมีค่าพวกเขาเรียนรู้ว่าการให้อภัยความเข้าใจและความรักไม่ได้ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเสมอไปแต่ทำให้หัวใจเข้มแข็งและพร้อมเผชิญทุกเรื่องด้วยความสงบและศักดิ์ศรี คืนหนึ่งหลังฝนพรำแสงจันทร์ส่องลงบนบ้านไม้เก่าเสียงลมพัดและใบไม้กระทบหลังคาเธอและเขานั่งอยู่ด้วยกันเงาของพวกเขาสะท้อนบนพื้นไม้เก่าความเข้าใจและความรักเต็มหัวใจพวกเขารู้ว่าชีวิตที่แท้จริงคือการให้และการให้อภัย ทุกกล่องพัสดุทุกจดหมายทุกความเจ็บปวดที่เคยผ่านมาไม่ได้สูญเปล่าแต่กลายเป็นสะพานที่เชื่อมความรักความเข้าใจและความหวังให้กับทั้งสองและคนรอบตัว เช้าวันใหม่ในชุมชนเล็กๆแสงแดดอ่อนๆสาดผ่านหน้าต่างไม้เก่าทำให้ฝุ่นละอองลอยเป็นประกายทองเธอนั่งจิบชามะลิอยู่ที่โต๊ะไม้หน้าเวทีเล็กๆในร้านข้างๆชายหนุ่มที่คอยยิ้มให้แววตาทั้งสองเต็มไปด้วยความสงบและความเข้าใจลมพัดเบาๆพัดเอากลิ่นดอกไม้และใบไม้เข้ามาเป็นจังหวะแห่งชีวิต เสียงหัวเราะของเด็กๆจากมุมหนึ่งของร้านดังแว่วเข้ามาทั้งสองมองกันด้วยสายตาอ่อนโยนรู้ว่าแม้ความเจ็บปวดและความอับอายเคยเข้ามาในชีวิตแต่ทุกอย่างก็ถูกเยียวยาด้วยความรักความเข้าใจและการให้อภัยพวกเขารู้สึกถึงแรงเชื่อมโยงของครอบครัวและชุมชนที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน เธอหยิบจดหมายเก่าขึ้นมาอีกฉบับมองตัวอักษรที่เคยทำให้หัวใจเจ็บปวดอย่างเงียบๆตอนนี้กลับทำให้หัวใจอบอุ่นขึ้นเรื่องราวเหล่านั้นสอนให้เธอเข้าใจว่าความอดทนและความเมตตาเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถพรากไปได้แม้แต่ความเจ็บปวดที่สุดก็สามารถกลายเป็นบทเรียนล้ำค่า ชายหนุ่มหยิบแก้วชาและวางไว้ข้างๆมือเธอมือทั้งสองแตะกันเบาๆเป็นสัญญาที่ไม่ต้องเอ่ยคำพูดความสงบและความรักไหลผ่านสายตาและรอยยิ้มแม้จะไม่มีเสียงใดๆนอกจากเสียงลมพัดและน้ำไหลจากรางไม้เก่าทุกอย่างกลับกลายเป็นดนตรีอันสมบูรณ์แบบของชีวิต ในร้านชาเล็กๆนี้มีผู้คนเข้ามาเยี่ยมชมอย่างต่อเนื่องทั้งเด็กผู้สูงอายุและเพื่อนบ้านทุกคนได้รับความอบอุ่นจากบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเมตตาพวกเขาสังเกตเห็นว่ารอยยิ้มและการให้อภัยสามารถเปลี่ยนแปลงหัวใจคนได้เพียงแค่ความอดทนและความจริงใจ ช่วงบ่ายแสงแดดอ่อนๆทาบลงบนพื้นไม้เก่าเธอและเขานั่งอยู่ข้างกันมองออกไปยังสวนเล็กๆดอกไม้เริ่มบานสะพรั่งตามฤดูกาลเสียงนกเจี๊ยวจ้าวเข้ากับลมเบาๆกลายเป็นจังหวะที่สอนให้ทั้งสองรู้ว่าชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ความรักและความเข้าใจทำให้ทุกสิ่งสวยงามขึ้น เขาหยิบกล่องพัสดุเก่าที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความเจ็บปวดขึ้นมามองกล่องนั้นเต็มไปด้วยรอยยับและรอยเขียนเล็กๆแต่กลับเต็มไปด้วยความทรงจำอันล้ำค่าเธอวางมือบนกล่องนั้นเบาๆรอยยิ้มอบอุ่นปรากฏบนใบหน้าพวกเขารู้แล้วว่าความอดทนความเมตตาและความเข้าใจสามารถเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นความหวัง ค่ำวันหนึ่งแสงสุดท้ายของพระอาทิตย์สะท้อนบนพื้นไม้เก่าเสียงลมพัดและใบไม้กระทบหลังคาเป็นดนตรีเบาๆเธอและเขานั่งอยู่ด้วยกันสายตาที่มองกันเต็มไปด้วยความเข้าใจน้ำตาไหลออกมาเป็นน้ำตาแห่งความสุขและการเยียวยาพวกเขาไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะสายตาและรอยยิ้มบอกทุกอย่าง เสียงระฆังจากวัดใกล้ๆดังขึ้นในยามเย็นเป็นสัญลักษณ์ของความสงบและความหวังพวกเขารู้แล้วว่าทุกความเจ็บปวดทุกความอับอายและทุกความเสียใจไม่ใช่สิ่งที่สิ้นสุดแต่เป็นบทเรียนชีวิตที่ทำให้หัวใจเข้มแข็งและพร้อมให้อภัย คืนหนึ่งฝนโปรยเบาๆผ่านหน้าต่างเงาของทั้งสองสะท้อนบนพื้นไม้เก่ากลิ่นชาและดอกมะลิอบอวลอยู่รอบตัวความรักและความเข้าใจเต็มหัวใจน้ำตาไหลรินเงียบๆแต่เป็นน้ำตาแห่งความสุขความสงบและการให้อภัย ทั้งสองรู้แล้วว่าชีวิตที่แท้จริงไม่ได้วัดจากความร่ำรวยหรือชื่อเสียงแต่จากความอบอุ่นที่มอบให้ผู้อื่นความเข้าใจและความเมตตาที่ไม่มีเงื่อนไขกล่องพัสดุจดหมายและความเจ็บปวดที่ผ่านมาไม่สูญเปล่าแต่กลายเป็นสะพานแห่งความรักและความหวัง ในค่ำคืนที่เงียบสงบแสงจันทร์ทาบลงบนบ้านไม้เก่าเสียงลมพัดใบไม้และน้ำไหลจากรางไม้เป็นดนตรีเบาๆเธอและเขานั่งอยู่ด้วยกันสายตาและรอยยิ้มสื่อสารทุกสิ่งความสงบความรักและความเข้าใจเต็มหัวใจพวกเขารู้แล้วว่าชีวิตไม่สมบูรณ์แบบแต่หัวใจที่เข้าใจและให้อภัยทำให้ทุกสิ่งสมบูรณ์ ทุกสิ่งที่ผ่านมาทั้งความเจ็บปวดอับอายและความเสียใจกลายเป็นบทเรียนอันมีค่าทุกสายตาที่มองกันและทุกมือที่จับกันเป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักความเข้าใจและการให้อภัยคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตสวยงามที่สุด เสียงหัวเราะของเด็กๆเสียงลมพัดและใบไม้กระทบหลังคาแสงแดดอ่อนๆผ่านหน้าต่างไม้เก่าทุกสิ่งเป็นบทเรียนและเครื่องเตือนใจของชีวิตพวกเขาเข้าใจแล้วว่าครอบครัวไม่ใช่แค่สายเลือดแต่คือความรักความเข้าใจและการให้อภัยที่ต่อเนื่องไม่สิ้นสุด ชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ความเข้าใจความรักและความเมตตาทำให้หัวใจเต็มไปด้วยความสุขน้ำตาไหลออกมาอย่างเงียบๆแต่เป็นน้ำตาแห่งความสงบความอบอุ่นและความหวัง และแล้วคืนฝนพรำหนึ่งพวกเขานั่งอยู่ด้วยกันมองฝนตกและลมพัดผ่านใบไม้เงาของพวกเขาสะท้อนบนพื้นไม้เก่าทุกสิ่งที่เคยเจ็บปวดถูกเยียวยาแล้วด้วยความเข้าใจและความรักน้ำตาแห่งความสุขไหลรินอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาที่เต็มไปด้วยความสงบความรักและการให้อภัยตลอดไป